สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเนาะกับโน่ซ่า channel พอดีขี่รถผ่านมาเมื่อกี้ เส้นทางพนานะครับ ผ่านดอนเจ้าปู่ ดอนเจ้าปู่ มันสิเป็นดงเจ้าปู่ข้างหลัง แล้วก็พ่ออีหยังกับหูนะนั่งโจคอเจแคอยู่ข้างหนทาง หลายแห่ง นั่งโจคอเจแคอย่างหนทางโอ้ ขวด หาเฮาให้กันเนี่ย โจคอเจแคก็เลยว่า ที่จอดรถ ซื้อหัวอาหารบ่เป็นหัวอาหารซื้ออาหาร ซื้อกล้วย ซื้อมันแก้วนะครับเนาะ กับข้าวโพด ให้เพิ่นเนี่ย อันนี้ก็คนเขาผ่านไปผ่านมาเนาะเขาก็จอดซื้อให้ จอดรถด้วยพี่มอไซค์ <coughs> โอ้หลายคัก ต้องเอาอีแคมาวางไว้ ถ้าบ่ว่าซั่นนี่ เดี๋ยวสิเล่นงานถึงเล่นงานเนาะ เอาจักถุงเอาจ่ายเงินแม่แล้วหรอบ่
ได้แล้ว อะไรเนาะ
อะไรนี่
เอามาสิกินมันก็ได้
ไปโอ้นั่งกลางหนทางเลยบ่ ระวังรถเหยียบด้วยนั่น ทาขาบนทางนะครับ รถเหยียบเด้อ เข้าไปในเลยบ่ ย่างเข้าไปในศาลเจ้าปู่ โอ้โหนะโอ้ ถึงเมื่อน้ำเพลินหมดนะ
สงสัยสิเมื่อน้ำเพลินหมด
โอ้แล่นใส่เลย ปวด เฮ้ยถึงเมื่อน้ำเพลินบ่
น้ำเพลิน
โอ้หลายครับ
พูดมอง มองอันนั้นคู่หุ่นทั้งหลายมันบอก
ฮะ เอาไปไหนวะ หนักเลย
อาหารมันต้องกรได้ตะสูงพูดเห็นบ่หุ่น
เออ โอ้โหทั้งคนก็หลายเนาะ ดงลิงก็ครับ เดี๋ยวสิ
เอาขายยาเอา
เอาหายอยู่นี่ก่อนนะครับเจ้าข้าว
เอา
พูดนะ
แน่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  เอาบางมาเสียหายป่ะโอ๊ย มันหยาดเขาเอา ไหมลูก
เขาเขี้ยวยี่หละเอา
โอ๊ยเขาคิ้วนะตีลูก เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ
เมียวเมียวจนโดนลุ่มแล้ว
เอาดึงเอาลูกดึงเอาดึงเอาได้เออค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึง
หัว
เอาค่อยๆเอาค่อยๆลูกค่อยๆดึงค่อยๆดึง
โดนลุ่ม โอ้ โอ้ เกียร์กันมากกับวันนั้นเมียว
ค่อยๆดึงเอาลูกค่อยๆดึงค่อยๆดึง
หัว
ดึงเอาลูกดึงดึงดึงเอาไป
โอ้หลายคักครับออกแม่แพ้ลูกกันสนั่นบันไหว
เอาไข่ทุกคนลูกไข่ทุกคนไปเลย ก็อิ่มบ่เขาไข่อยู่เบิดมือนึงเนี่ย เอาน้อยๆน่ะน้อยๆน่ะเอาวะเนี่ย
ได้เลยแซ่บบ่
อะ
เอาเนี่ย
เอาเลยลูกอันเนี้ย หนูอิ่มดิ อิ่มสบ
เอา
ไปตีลูกเขากินหยังละเพิ่นเนี่ยท้องลูกอยู่ในท้อง <laughs> เอา ไข่ผัดว่าเอาได้เพิ่นน่ะเอา
บ่เอา บ่เอา
ปวด
ส่วนเต็มเหนียงอยู่โอ้ย
เอา
ลิงโทนใหญ่
เอาโอ้ย มาหนูทายหายเอาวะ มาทายหาย ไปเอาอันใหม่ให้เพิ่นนะตี้เพิ่นอาจสิเบียก็ได้
เอาเดี๋ยว
นั่นหรอนั่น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 
โอ้กัดถุงกัดถุง ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะมุมใหม่เนี่ย
เอ้ยเอ้ยอย่าแย่งกันเอาไป
แน่ลูกเอ้ ย
ไปเอาอีก เอาบ่
เอาให้มันจับเอาหน่อยให้มันจับเอา ไปบอกไม่ป่ะคนอิ่มหรอมั้งนี่
ยิ้มอะไรเนาะ
ไม่ว่าปัญหากินแนวอื่น
อ้วนดึงเสือ
<laughs>
ดึงเสือพ่อเอาเต็มเหนียงเลยหมอนี่ เอา
แน่แน่แน่
ไปเอาอีกเอา ไปบัด เอาอยู่ข้าวโพดเนี่ยเดี๋ยวมันเกี่ยว เอามันเกี่ยว
พุ่นหนอไปผุนน้ำปลา
เดี๋ยวมันเกี่ยว เอาไปเอา กินหมูมั้ง
พุ่นไปหม่องไม่ยังวะ
เรือข้างในก็มีอีกเดี๋ยวเขาจะย่างเข้าไปพูนไป เดี๋ยว มาแต่
นอ
เอามา ไป เอาเดี๋ยววะ
ว่าทันว่าทัน
พอแล้วพอแล้วไปเลย
ว้าว
โอ้ยโอ้ นี่น้ำเข้ามานี่เดี๋ยวผมแน่นอน
เอาไข่ผัดว่าเอาได้พันตอนอยู่หันน่ะ
เอา โอ้ยเต็มเหนียงอยู่ เอา กล้วยว่าได้ได้บาทเหลือแต่ข้าวโพดได้บาท อะไรครับ
นี่ละเดี๋ยวมันกลับมานี่
จับโยนไปเลยเนาะ
วานเลยก็ได้ หรือบอกอ่ะคันใกล้ๆก็ให้มันมาจับเอาอยู่มือก็ได้
เอาข้าวโพดเอาวะ
พอจับแน่ที่อยากจับลูกลิงน่ะ
ที่หาจับ
เรื่องนี้เป็นตะสั่งนี่นางเฮ็ดตาขมะอยู่
เอา เบิดเอาไว้หน่อยหันกล้วย โอ้โหมันก็ไว้แดดเนาะ
พูดไปหุ่นไกลๆไกลๆสลาพุ่นก็ได้ ขออุ้มแน่
ว่านี่หน้าตามันสิแบบขี้โกงเลย เอา อย่าการเอ้ยเอ้ย
อ้าวอย่าตีกันดิเรา
ไว้เนาะ
โอ้ย ให้คู่นี่แน่นี่
เอา
น่ะมันดึงหางกันไว้พร้อม มา ลูกก็แล้ว
อยู่ข้างในไม่แต่แบบว่า ไม่แต่แบบก่อน
แม่ลูกอ่อนหลายอีหลีเด้
เฮ้ย ไปกิน
พี่พ่อย่อมาสินั่น
ไหน
พี่ทั้งหลังเถอะ ให้ลูกให้อุ้มแน่แล้ว อ่ะเบิ่งมา เบิ่งเบิ่งนี่เนาะ แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
โอ้โดดใส่เลยเว้ย นี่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 
นั่นนะนั่นนะคนเฒ่าแล้วได้นั่นพุ่นน่ะ
เออ เอา
นั่งเฝ้าเลยได้เพิ่นนี่พวน
เดี๋ยวอย่างเอาเว้ย เอาให้ก็บอกไว้สิ
เอ้า โบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ เนาะโบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะแนม โบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ โอ้ ทั้งมือทั้งตีน <laughs> เนาะ ใส่แต่มือบ่พอจะใส่ทั้งตีนพร้อมนะ หวานหวาน ดีคักดีคักคุณนะ เนาะมาอีกแล้วแน่
กินกันทั่วหน้า
เป็นไงเฮ้า คุณคะ คุณมีความรู้สึกอย่างไรคะ มันแสบอยู่บ่ อันน่ะอันน่ะ นะนะนะ
ไปวันใด
พูดหวานไปเลยผมกำลังแลนออกมาจากป่าคุณพ่อ ส่วนข้างหลังคุณกำลังแลนออกมา โอ้ยแม่ลูกอ่อนหลายๆทั้งคุณเห็นบ่
เยอะลูกตามมาคน
กระเรื่องวานติ บ่หัวซ้ำหมู่ญาติไปเบิด
พอแล้วพอแล้วได้หลายแล้วไม่ไงเจ้า
<laughs> นั่งลงพอนั่งลง พอนั่งลง บอกว่าเพิ่นแน่นั่นเพิ่นมีหยังมาปรึกษานั่น <laughs>
เอา เอาหลายเนาะ ทั้งปากทั้งมือ เหนียงก็เต็มท้องก็เต็มเอา
เอาให้เพิ่นอีกแน่นี่ เอาเบิ่งที่ละเนาะสิเอาอยู่มือเดให้บ่เอาเลย
เอาเดี๋ยว
แม่น <laughs> เดให้บ่เอา
เอา เอาอีกบ่ เอา ไปเอาอีกเอา ไปไหนไปข้างในอีกบ่ ย่างก็นู่นอีกบ่ ข้างในก็มีนะ อย่าแย่งกันเอา กินโมเบิร์ดกับทิมไหมเอา
เนี่ยแบบลูกเพิ่นเนี่ยเป็นตาสั่งหมากเลยเนี่ย นะ อันนี้เพิ่นก็อยากแต่แม่เพิ่นหนีนี่จ๋าไอ้เดียวเนี่ย เอาให้เพิ่นอีกแน่นี่ นั่นน่ะ นั่นน่ะหน่อยๆนี่ เพียงใด
ไอ้วะ
นะ วานใหญ่เลยพ่อเอ้ย เอามันเนี่ยวานมันเนี่ย
มันเกี่ยวได้ป่ะนี่ ไปเยอะมันเกี่ยว
สีไหมแล้วบ่านี่สีไหมเด้
มันแก้ว
เนี่ย
เอา นี่เนี่ย เดี๋ยวอย่างเอา
<laughs>
เดี๋ยวกล้วยเห็นเบิดแล้วเอา ข้าวโพดเอา เดี๋ยวอย่าง
เนี่ยโอ้ยหยาดหมู
เอาไหม แสดงว่าบ่มักมันแก้วอยู่ เอา บ่มักมันแก้วดิมักข้าวโพด กล้วยเบิดเลย กล้วยหมดแล้ว แสดงว่าบ่มักมันเกี่ยวเลย ขันอยู่หนามันก็มีได้อย่างนี้นั่งเฝ้าอยู่คือ
ปุ้นพ่อ ไปห่มผลปะ
ไปย่างคน
อ่ะแผนกเรียนน้ำ
ทำไหนวะ ทำนี่
ห้องนี่ล่ะ
เอามันเขียวอ่ะ
วาดเลยพ่อวาดเลย
เอา ไม่ผู้ใดหยิบเลย สงสัยบ่มากินเขียวเนี่ยเลย
เดี๋ยวมันก็นั่นดอกเดี๋ยวมันก็กินดอก เด้เห็นบ่นี่ดอกว่าไว้ผู้ใดมากเห็นบ่นี่
ปอกข้ามปอก
แม่นมันได้ปอก
มอยนิ่งโคตรเลยนะ
บ่เอาเขาจะเอากับมือ นั่นน่ะ
โคตร โอ้ลูกสองเลยคนนี้หลายเลยลูกเจ้าเอ้า ได้ลูกแฝดบ่ ไม่ใช่อันนี้น้ำมาอีกแล้วแน่นอน
อืม
มันเขียวไม่ค่อยกินเลย
ขี้ขานปอก
ส่วนมากมีมากกล้วยมากกว่า
ไม่ขี้ขานปอก เดี๋ยวบ่มีเดี๋ยวมันก็กินคือเก่าแหละ
มันเบิดเอาไปได้บ้านี่ เบิดได้บ้านี่
ไอ้ พูนพูน เต็มงาใหม่อยู่พุ่น
ขาลูกจะฟ้องเนาะบ้านี่เนาะ ขาลูกจะฟ้องเนาะ
มันเฮ็ดหยังอ่ะ
ขาลูกจะฟ้อง
เอา
เอาขวด
อืม
เอา โอ้คือกัดเอ็นแขนนี่บางอันนี่หมอน บางแขนเกือบขาด
โอ้ย
หอยต้องแต่งแขน
ตาลิโตนแท้เนาะลูกเอ้ย
เอา
นี่เจ้านี่ โพดโพดนี่เห็นบ่พุ่นโอ้ยหอบแลนพร้อม
นี่เนี่ย
โอ้ตาลิโตน
ไม่ดิ่งมากัดไปแล้ว
อาจจะ
คือรถเหยียบไปแล้ว เลิกกว่านะแต่กัดยังน่าจะแบบ มันหนีเป็นเลยนะ อันเขาต้องเอากับมือเลยอย่างนี้
แม่น อันนั้นเพิ่นก็บ่อยากได้เด้เพิ่นอยากได้เอากับมือ
เอา ไปเที่ยวอีกเอามาสุดท้ายแล้วนะ
นะอันสุดท้ายเด้อ
เมื่อไหร่ นี่หมอนี่หมอนี่หมอนี่
ได้เพิ่งเอ้าบ่ทันได้ให้อยู่
หมดแล้วไป ไปได้ป่ะนี่ บาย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 ไป หลายครับ <coughs> พอดีขี่รถผ่านนะครับก็เห็นแบบ นั่งอยู่ข้างหนทาง
แต่บ่ลูกมันเกี่ยว
สปอร์ต 78เยอะ พอดีกับแบบว่าคนแบบไกลไปไกลมากเขาเจ้าก็จอด ซื้ออาหารให้ โอ้เหมียวตัวนั้นแขนขาดไป
ฮะ
นะแขนขาดตัวนั้น
เออไม่เฮ็ดหยังเนาะ
กัดกันมาจาก อยู่ร่วมกันอย่ากัดกันเข้าใจว่า
ฮักกันเข้าใจบ่อยู่นำกัน
มันเกี่ยวบัวอยากเลยไม่พูดเอวเลยมันเกี่ยวนะ
แข็งมั้งต้องขี้คร้านกัด
การปอก หลายครับ <coughs> ตัวนี้ลิงโทษเลย ลิงโทษเลย เจ้าอีบุญนี่เอาไป
<laughs>
พอแล้วพอไปไปก่อนเลย
พี่กำลังลงมาเนาะ
พวกนี้จะแบบว่าลิงปูดิลิงโพดนี่
มาแล้วมาผุนผุนผุน เรียนมาแล้ว แล้วก็มาเอาเนาะ เดไหวเดไหวเดี๋ยวก็มาเอา
กัดกันที่ พวก เอา ไม่ได้ใส่เจ้า สวัสดีครับหลวง สวัสดีครับนะ
พี่โตอยู่ข้างๆอ่ะเนาะ เอายื่นให้เพิ่นแหน่ย่างมาไกลๆยื่นให้เพิ่นแหน่ นี่
เอา เร็ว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 
เดี๋ยวบ่ทันหมู่เด้
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วไปเดี๋ยวเอาไป
พุ่น
เต็มเหนียงมาแล้วนะมันได้แล้ว
เอา นั่นเห็นบ่นั่นนั่น มันทัน
ไปบ๊ายบายเมื่อกันนะบัด บ๊ายบาย คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะ ให้อาหารลิง ดงจะปูบัง
ดอนตะปู
ดอนจะปูอำเภอพนา ลิงหลายคัก ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดติดตาม <coughs> ฝากเบิ่งให้ด้วยครับเด้อโน่ซ่า channel คลิปหน้า ถ้าเบิ่งนะครับว่าสิไปสอดใส่ จักสิไปสอดใส่ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
นั่ง ฮัลโหลเซให้ให้เลยลูก ไออายอายอาย